สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ะมากินข้าวนำกัน นี่ มีปลาส้ม มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวแล้วฟ้าวไปเฮ็ดงาน นี่ ปลาส้ม ปลาส้มตอน อืม บักพริกแห้ง อืม แซ่บ อืม นี่ อืม มักแรงพี่น้อง อืม บักหลาย กับบักพริกแห้ง อืม อันนี้หัวมัน อืม นี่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  ปลาส้มตอน ผู้ใดเคยกินแหน่ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแรงแรง อืม มักเลยอะ บักพริกแห้ง อืม ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงาน โอ้เผ็ด เนี่ย อืม อืม แซ่บคัก แซ่บแรง อืมจ้ำน้ำ จ้ำน้ำมัน อืม เจริญข้าว อืม ข้าวเหนียวนำ กินได้เบิดเลยเนี่ย ก้างมันน่ะกินได้เบิด อืม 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 แซ่บ มักสุดใจ ปลาส้มตอน เนี่ย แต่บ่กินหัวมันเนี่ย หัวมันแข็ง นี่กินทั้งโตเนี่ย อืม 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 แซ่บแฮง ของมักแฮง อืม ผม ไปแล้วพี่น้อง ฟ้าวไปเฮ็ดงาน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า